สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดขู่สู่คนเด้อเปิดภาพมากระเทียนอยู่เทียงน้ำมันนี่ก็มาคนเข่าขึ้นเล่านะพี่น้อง อันนี้เป็นเข่า งาน เข่ากลาง รอบสองเนาะ <laughs> รอบแรกได้สามสิบเก้ารอบนี้ได้สี่สิบเจ็ดทั้งหมดหา เจ็ดสิบแปดสิบสอบ จากร้อย <laughs> จากร้อยสิบสามสอบเหลือเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบสอบรูปลายอยู่ปีนี้ค่ะ
ไป
นี่เนาะ
เอานั่นก็ได้ทดสอบ
ฮะ
ได้ พอลงนี่ก็ได้ ที่เอสชอบบอก
ชีวิตชอบ นาสามอัน
อาจารย์วันที่ได้
เอ้ยนาสามอันซ้ำสามอันแหละอันนั้นบ่ได้หลายมามาอยู่คนละส้น ผู้ สู้ คนใช่ น่าจะสองรอบสามรอบแล้วพี่น้องคนมา สามสิบปลายศอก ลดลงมาตั้งสามสิบปลายศอกป้าเถอะ มันนี่คนแก่เข่าหลายหลายได้มันนี่ ลิ้นเพืองแดดคายกะคายอุ้ยอุกอ่างน้ำเด้ เข้า เข้าห้อง อืม ทำอ้อยใช่ไหมใหญ่อีกแล้ว มาหาหนูเลย ระวังระวังตีนตกตีนตก <laughs> สิบห้าชอบลายมาจาก ลายได้
สิบห้าเลย ยังอยู่สามสิบปลายบ่
จากลายนับมึงดูสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้าสองสี่สิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสี่สามสิบสี่
ได้ครับสามศอกนี่
ทำสอบนี่ไม่ได้เอาเมื่อบ่
มา
อันนั้นขบุก
กูก็คิดว่าทั้งเที่ยงเลยนี่ก็ป้านี่คือจะเปลี่ยน
โอ้ยสูงแทะขบุก
อ้าวมาทุ่งไว้ใช่
แดดแดดนี่ก็พากันปีนกองเพือง สูงสูงนี่ ว้าย ตกคุ้ม ขึ้นมาเล่นพี่พี่ จะได้งูลี่นะเพื่องนี่ เออ สองสี่ช่องคันรถให้หน่อย คันละสิบหก สอบ โอ้น้อยๆนะเห็นว่าสองคน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อยู่นะท่าเด้อแม่สิเมื่อทอกเข่าเด้อ แม่สิเมื่อทอกเข่าอยู่นะน้ำไม่ใหญ่ท่าเด้อ เออจะหน่อยสิมาเอา ได้เวลาแก่เข่าแล้วพี่น้อง แก่เข่าขึ้นเล่าแล้วสองรถ สองป่วน ทิมมันไว้นี่ จะนะแม่มาเอาเด้อมาเทเข้าก่อน
เอาไปแก้ผู้ละอันเลย
นี่ อยู่เฮือนกระปวนอยู่เฮือนมาหน้ากระปวนไม่ใหญ่นะ แปดสิบสองแปดสิบห้า แปดสิบห้า ฮ้อน ฮ้อนแดด แดดแดด ยามคนเข้าและแดดแต่มื้อนี้คนจะคนหลายอยู่มื้อนี้นะ พอไผก็เกี่ยว ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ยังเหลือสามศอกอยู่ในนะในนา ก็คือเขาเขาปลูก แล้วก็เข้าอัน พระเจ้าน่าจะสั่งเขาปลูกอีกสอบหนึ่งเนาะ เป็นเขาปลูกสองสามสอบ นี่สิบเจ็ดสอบแล้วนี่ เป็นสิบแปดสอบ ทั้งค่อย สูง ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนี่เท่า มันเมื่อยให้จะบอกว่า ใครใกล้บ่นะ โยโย่ โยโย่ หลังจากที่ปั่นเรียบร้อยกับเฝ้าคนเข้าเราได้พี่น้องแต่ละเฮือนแต่ละชาน ตอนนี้ก็ห้อนทางอันนี้เมื่อกี้นี้รถเจอรถพี่น้อง ห้อนนี่ก็พ่อพ่อค้าตลาดน้อย ลัดป่า ข้ามไปอีกหมู่บ้านมาขาย
ก็หลายเด้อเนาะ
เออหลายอยู่ จากหลายบ่หลายจะเต็มรถเข้านี่หลายแห้ง กินก็บ่เบิดดอกปีนี้นะ คำหมูมาเป็ดไก่บ่กินซอยนี่ก็ บ่ค่อยเบิดดอกพี่น้องเอ้ย กระเปืองน้ำหมูมาเป็ดไก่แน่ แล้วล่ะบ่ <laughs> ไรอ้อยกับเจ้า รถคันนี้อยากขึ้นแล้วดิ <laughs> อยากขวัดแล้ว มันหนักโคตรเลย รถจักรเด้อเฮ้ยทางหลัง ตัวงูอ่ะ เพิ่นก็ยังเลี้ยงอยู่บางคนก็ยังบ่ได้แล้วเด็กก็ยังนำก้นมันอยู่ พุ่นแหละเท่า เพิ่นประกาศว่า แล้วบ่แล้วปล่อยงัวได้พุ่นแหละจังได้ปล่อย กำลังฮอดครึ่งทางใกล้สิฮอดหมู่บ้านแล้วล่ะ อึ๊บ อยากแต่สอบนี้แหละ ตก ขึ้นอยู่ว่านะหันฮะ เดี๋ยวพาไป นั่งวงนี่นะโอ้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 เขาสิชะโลดไปทางนั้นล่ะ บางคนเพิ่นก็เริ่มปล่อยแล้วเนาะตกควายเอา พ่อนเข้าก็เจ้าคนเลี้ยงอยู่บ่ ฮอดห้วยยางแล้ว นี่แหละพี่น้องตะกี้ห้วยอันนี้มันมีต้นยางหลายหลาย เลยใช้ชื่อบ้านห้วยยาง เออ ปลาขอว่าจาก ตอนบ่มีครัวค่ะก็จะลำบากแห้งกว่านี้เนาะ ไปนาก็ยากยากลำบากแห้งอันนี้นี่ ชาวบ้าน นาเพิ่นอยู่ฝั่งนี้เนาะก็เลยระดมแห้งกันช่วยกันเฮ็ดอันนี้เป็นวงรถฟอร์ดแล้วพี่น้อง พอไต่นี่บ่ได้มันหนักเสร็จหัวเพเพิ่นก็เลยลงไปทางนั้นปูนทะลุขึ้นไปพูน ตะกี้ไม่ได้เอาลงห้วยนี่แล้วก็ขึ้นว้าวตะ ขาขี้ตมให้เว้า ทั้งลุ่มจักเป็นอะไรบ่ได้ลงไปช่องเบิ่ง ไต่อย่างเดียว ครัวนี่ก็ดีแต่น้ำมากมาก็เต็มแต่ก็ ไปได้อยู่ไหน เด้รถ บื้นขึ้นมาแน่นี่รถนี่ก็ได้ โอ้ ทางหน้าก็มาแล้วจักไผนะ มานำหลัง คนเข้าขนาดช่วงนี้เขามันยืนท่านี่ไม่อยู่ชาวขัน <laughs> ไม่ว่าเขาปั่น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 เขาแล้วแล้วเขาก็โทรรถปั่นมาปั่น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 ก็จะปั่นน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 ั่นเลี้ยงกันไปเลยที่แต่ก็คน สู้ก็จะมาปั่นทางนี้ก็จะก็สิปั่นเลี้ยงนาไปเลยเด้อพี่น้องแต่ทางนี้ก็สิโคนเหนื่อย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 แล้ววันนี้ ทำไปนาทางใดก็ไปจ่ายแล้วก็จ่ายนะก็คนนะ วิทย์ก็จะเอาท่อนี่ใส่ มันก็บ่อยู่เด้เอาท่อนี่ใส่แล้วก็เฮ็ดอันเอาท่อนี่ใส่แล้วก็เฮ็ดอัน เฮ็ดทางเด้แล้วมันก็บ่อยู่ในท่อมันสิบ่อยู่ก็เลยท่อมาแข็งแรง ผู้ข้างล่างอยู่นี่เลย ฮอดตีนบ้านแล้วอันนี้ก็คือตีนหมู่บ้านบ้านสุดของบ้านพะยางเลยนี่ ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ สุดบ้านนี่ก็ทะลุมาสู่บ้าน ออกไปทางนาก่อนไปทางบ้าน นากอยน้อยนากอยใหญ่บ้านชอกวางเข้าสวรรณเขตลัดไปได้เลย ยามพ้นในมือแต่คนข้างลำบากมันล่ม แถวนี้ค่ะเปื้อนเปอะไปยากยัง มาแต่น้าว่าไม่เท่า <laughs> เศร้าเมื่อย ฮ้อนเฮือนแล้วเมื่อยก่อนแล้ว หอดหมู่บ้านแล้วพี่น้องข้างหลังก็สองคันเลี้ยงกันไหลเข้ามา แบบช่วงนี้ค่ะช่วงฤดูแบบแก่เข่านะ แก่เลี้ยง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 กันมาเลย หมู่บ้านเขาก็เป็นหมู่บ้านน้อย มีสื่อในสมนุครัวน่าจะเก้าสิบหลังคาเนาะอันเฮือนก็เห็ดใหม่เห็นยังกะ น่าจะฮอดอยู่รวมรวมบนห้าร้อยหลังคาแต่ยังบ่ได้มีสื่อในสมโนครัวนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดใหม่ บ้านชุดเลยนี่ แต่ละคนนี่ก็สิมีเฮือนมีซานหลังใหญ่ๆได้อยู่นี่ ก็คือไปเห็นงานเมืองไทยได้ ทางนี้ก็แก่เข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคักแน่เลย หน้าหน้าไกลก็ข่อยนี่ค่ะแล้วก็เรามาฮอดนี่ โอ้ย งามแต่แท้รถนี่ งามบ้านเฮา บ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางนั้นสิเป็นคุ้มวัด โอ้ลายลีเข้าหน้าทงนะ ก็จะฟันแล้วค่ะ เล่นลอยเฮ้ย ลายหรือวะ ลายลีเพื่อนหลังน่ะ
ยังนะ
ว่าเพื่อนหลังน่ะลายลีวะเขาเป็นเล่นลอยสอบ โอ้ พอใหญ่เริ่มมาฮอดที่ไว้เลย เล่งไข่เล่งไข่ หน้าหวยสายโชดนะเนาะ หมู่ข่อยกับเพิ่นก็แก่มานี่แหละ น่าจะใส่รอบเดียวแหละว่าสิบปลายสอบเนาะ อันนี้คุ้มเหนือเลยได้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นของการบ้าน อันนี้จะเป็นน้องรวม สิบเอ็ดโมงกว่าเด็กๆกำลังเลิกโรงเรียนมาค่ะเด็กอย่างหลายๆหลายๆเลย นี่ต้นมะกอกมะกอกดกดก นี่มะกอกสองต้นพี่น้องดกขนาด ฮอดเดือนแล้วจากไหนก็ได้ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง มาก็แล่นหับโลด เรียบร้อยภารกิจเฮ็ดนากินข้าว ปีนี้ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่กินเบิดบอกก็บ่เบิดดอกเนาะ เขาบ่เผื่อหมูมาเป็ดไก่ แต่ปีกายนี่ก็เบิดได้ <laughs> เหลืออยู่มัน หาสอบสิบสอบ โอเคพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แน่ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ คลิปก็บ่ค่อยได้ลงปานใด ถึงเฮา ช่องชั่วมือลงเทื่อหนึ่งคิดฮอดถึงคือเก่าแล้วก็มันบ่ค่อยมียอดวิวเนาะ คลิปละร้อยสองร้อยคือว่าแหละคลิปเก่าๆเดิมๆค่อยได้ไปใส่